วัสดุหลังคาที่เห็นนะคะ วันนี้มาหลังคาเป็นสีขาวๆเลย วัสดุที่เห็นจะมีสองแบบนะคะ ถ้าเป็นแบบทึบแสงเนี่ยจะมองเผินๆเงาเงาๆเหมือนไวนิลใช่ไหมคะ ไม่ใช่จะเป็นหลังคา Metal Sheet P U Foam Sandwich สีขาวนะคะหลังนี้ลูกค้าเลือกด้านบนก็ขาวด้านล่างก็ขาวนะคะ ด้านบนเป้ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ แล้วก็ต้องโปร่งแสงฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือแผ่น APVC นะคะ APVC ลูกค้าต้องการใส่แค่ช่องเดียวนะคะ ก็จะเป็นตามภาพที่เห็นนะ ปกติหน้าบ้านลูกค้าจะไม่ค่อยใส่แผ่นใสกันนะคะ แต่หลังนี้ลูกค้าขอใส่แผ่นใสก็ก๊อปปี้แบบแล้วกันนะคะ หลังนี้เนี่ยตัวของแผ่นตัวทึบแสงเนี่ย Metal Sheet P U Foam Sandwich เนี่ยตกตารางเมตรละ สองพัน แล้วก็ตัวแผ่นโปร่งแสง APVC เนี่ยตกราคาตารางเมตรละ สองพันสามร้อย นะคะ ก็ราคาประมาณนี้ไม่รวมแล้วนะสเลดเมตรละเจ็ดร้อยนะคะ ที่เหลือเปแถมหมดเลยแล้วกันนะคะ ที่เห็นที่แถมมาก็จะมีไฟ มีเสาแต่งมีท่อที่ชนผนังกันน้ำร้อนที่อยู่ด้านบนกันแล้วเป้ก็ไม่ได้ถ่ายมาอีกแล้วนะคะ ถ้าลูกค้ากำลังมองหาหลังคาสวยๆนะคะทักเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ at choose roof นะคะ แล้วก็ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือไม่ก็ทาง Facebook นะคะ ต่อเติมหลังคา Choose นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานตัวอย่างหนึ่งนะคะ สามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้เลยตามที่ Facebook ต่อเติมหลังคา Choose นะจ๊ะวันนี้ไปเราก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า